เดี๋ยวพาไปที่มหาสารคาม ครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเพราะเขารู้แล้วแหละว่าใครเป็นคนขายยา เขาพยายามตามไปจับมัน แต่ปรากฏว่ามันก็หนีสุดฤทธิ์เหมือนกัน มันหนีกระโดดลงมาจากหน้าต่างจนข้อเท้าน่ะพลิกเลย และสุดท้ายเดินต่อไม่ไหว เดือดร้อนตำรวจต้องช่วยอุ้มมันอีกค่ะ
อาจารย์ผมแรงอยู่
ไปสู้ได้บ่ได้ว่าย่านแล่น
โอ้ไอ้ขอบคุณเลยครับ ผมก็เป็นบุญของอะไรเลยชี โอ้
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็ดีเดี๋ยววะ โอ้สุดยอดเลย
ตายตาย
สุดยอดเลยขอบคุณครับ
เอาจริงๆเหตุการณ์เนี้ย ถ้าเกิดว่าคนที่รู้สึกว่ายาเสพติดมันทำลายชีวิตมาก อาจจะรู้สึกว่าทำไมพี่เจ้าหน้าที่ต้องใจดีกับไอ้คนพวกนี้ด้วยอ่ะแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือนี่คือน้ำจิตน้ำใจที่พี่เขามีให้แล้วก็อยากจะช่วยจัดการไอ้พวกยาเสพติดให้มันลงไปรับโทษไวๆค่ะคุณผู้ชม คือเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองของจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็มีฝ่ายอาสาด้วยเนี่ยนะคะ ไปติดตามตัวพ่อค้ายาชื่อว่านายสุวรรณบารมีศรีฉายาของมันในพื้นที่ หลายคนเรียกมันว่าไอ้บูด
อืม
ไม่รู้ว่าบูดเนี่ยมาจากกลิ่นตัวมาจากหน้าหรือว่ามาจากอะไร แต่ฉายาในพื้นที่ของเขาพ่อค้ายาคนนี้ฉายาคือไอ้บูดค่ะคุณผู้ชม คือเขาออกจากที่หลบซ่อนในป่าริมแม่น้ำชีนะคะ ที่บ้านขิงแคงตำบลแก้งแกอำเภอโกสุมพิสัยของจังหวัดมหาสารคาม แล้วระหว่างนั้นเนี่ยข้อเท้ามันพลิก
ครับ
มันเดินลำบากต้องใช้เก้าอี้เนี่ยพยุงกันออกมาจากป่า แล้วพอออกมายังจุดเนี้ยเดี๋ยวเขาต้องไปต่อรถอีก มันค่อนข้างไกลไงพี่ๆอสเนี่ยคุณผู้ชมดูเห็นไหมกว่าจะกระย่องกระแย่งกันออกมาได้อสคงเห็นแล้วว่าแบบมันช้า อยากจะให้คนทำผิดลงไปรับโทษไวๆแล้วก็มีอเมตตากับมันหน่อยก็ได้มันคงไม่หนีหรอกนะใส่กุญแจมือเอาไว้แบบนั้นนะคะ ก็เลยแบกขึ้นหลังไป ตัวมันยังพูดเลยว่าโอ้ยเป็นบุญหัวจริงๆได้ขี่หลังเจ้าหน้าที่ คือจากการตรวจค้นเนี่ยในบูดมียาบ้า 169 เม็ดนะคะคุณผู้ชม แล้วมันก็กระโดดหนีจากบ้านมาหลบในป่าเห็นเต็นท์เมื่อสักครู่นี้แล้ว นอกจากตัวของในบูดเนี่ยยังมีลูกน้องมันชื่อว่าต๋องด้วย ต๋องหรือว่าปรีชากล้าหาญอายุ 24 ปีนะคะ ก็อยู่ด้วยกันก็เลยควบคุมเอาไว้ทั้งคู่เลย ในเต็นท์ก็เจอยาบ้าแล้วก็มีปืนกระบอกหนึ่งรวมไปถึงอุปกรณ์เสพกัญชาที่มันเสพเสร็จแล้วด้วยนะคุณผู้ชมตัวมันเนี่ยยอมรับว่าซื้อยาเสพติดมาจากหญิงสาวชาวลาว
อืม
ฟังข้อมูลตรงนี้หน่อยค่ะ การซื้อยาบ้าจากหญิงสาวชาวลาวซื้อครั้งละ 2,000 เม็ดในราคาเม็ดละ 16 บาท
หือ
ยาบ้าเม็ดละ16 บาทพี่บอล
เออ
16 บาทเราซื้ออะไรกินได้มั่งข้าวได้ไหม
โอ้โฮ ข้าวไม่ได้อะค่ะ
ไม่ได้ ข้าวซื้อไม่ได
ไม่ได้เล้ย
เดี๋ยวนี้ไข่ดาวใบเดียวก็10 บาทแล้วพี่บอล
เออ แล้วกินข้าว 1มื้อเนี่ย
จะไปซื้อข้าวอีกอย่างไม่พอ
อืม
30-40 ต้องมี
ค่ะ
แล้วมันซื้อยาบ้ามาเม็ดละ16 บาทมันเอามาขายต่อเม็ดละ30
โอ้โฮ
อื้อฮือ
ได้กำไรเกือบเท่าตัว อืม
กำไรเกือบครึ่งอ่ะน้องบีแล้วมันจะไม่หันหน้าหายาเสพติดได้ยังไงอ่ะในเมื่อก็มันรายได้ดีซะขนาดเนี้ยแล้วเจ้าหน้าที่ก็กว่าจะจับได้มันก็มีเงินใช้ไปตลอดแล้วก่อนหน้านะคะซึ่งประวัติของนายสุวรรณเนี่ยนี่เคยติดคุกในคดีขายยามาแล้วนะ
อืม
ติดคุกมาแล้วพ้นโทษออกมาได้แค่5 เดือนเท่านั้นค่ะก็มาก่อเหตุการณ์แบบเดิมก็คือรับยาเหมือนเดิมก็คนขายมันยังอยู่อ่ะไอ้คนขายเนี่ยสาวชาวลาวเนี่ยไอ้เครือข่ายเนี้ยมันยังอยู่ที่สำคัญคือก่อนหน้าที่ติดคุกเข้าไป
โอ้โฮ อืม
ราคามันถูกกว่านี้ค่ะคุณผู้ชมกลับออกมาครั้งนี้มันเหลือเม็ดละ15
ครับ
บาทเองใครมันจะไปอดใจไหวอ่ะเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวต้องขยายผลต่อไปนะคะเพราะว่ายุคนี้ยาเสพติดเป็นสิ่งที่ถูกที่สุดแล้ว
อืม
นอกนั้นข้าวของเครื่องใช้รอบตัวชีวิตทุกอย่างแพงหมดเลยค่ะ
ครับ
ต้อง
ยาเสพติดกับค่าแรงดิฉันยังให้ยาเสพติดถูกกว่า
ถูกเออ
อ๋อ เรื่องจริง
อื้อ
จริง
ถูกมาก
ฮือ
ไหมล่ะ
จริง ๆ ค่ะเออ
ครับ